สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องวินเทจมาปั่นจักรยานให้เพื่อนๆดูนะคะ น้องวินเทจปั่นได้ประมาณสัปดาห์กว่าแล้วมั้งเนาะ เกือบจะ2 สัปดาห์แล้วที่ปั่นเป็น ตอนนี้น้องวินเทจเริ่มอยากปั่นแล้ว เข้าไร่ใช่ไหมครับ
ครับหนูจะเป็นนักแข่ง
หรอ เอาบอกเพื่อนๆหน่อยเร็วๆอยากเป็นอะไรวันนี้มารีวิวอะไรด้วยเร็วๆ
สวัสดีครับวันนี้หนูจะมารีวิวปั่นรถครับ
ครับปั่นรถอะไรอ่ะลูก ข้างหน้าก็จะเป็นอุปสรรคหน่อยนะคะก็คือเนินนะคะดูน้องวินเทจปั่นขึ้นเนินได้เลยค่ะเพื่อนๆไปแล้วเหรอครับ ชมต่อเลยครับ ตอนนี้ปั่นไปแล้วค่ะเพื่อนๆคือน้องวินเทจชอบมากเลย ตอนเช้าก็บอกแม่บูทอยู่ไหนแว่นตาอยู่ไหนหมวกอยู่ไหน เพื่อนๆมีรถจักรยานแล้วก็ขาถึงก็เริ่มปั่นได้แล้วนะคะแต่เมื่อโตอีกหน่อยเพื่อนๆก็ถอดล้อสองข้างหลังออกสองข้างออก แล้วก็เริ่มปั่นแบบทรงตัวแต่ตอนนี้น้องวินเทจยังทรงตัวไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ก็เลยให้น้องวินเทจ ปั่นแบบนี้ไปก่อน อยู่ไกลมากเลยเพื่อนๆดูสิคะ กำลังกลับมาแล้วค่ะเพื่อนๆ มาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ มาแล้วค่ะนักแข่งมาแล้วค่ะ โอ้ <laughs> นักปั่นแล้วๆนักปั่นแล้วๆเพื่อนๆเห็นไหมคะตรงนี้ก็จะเป็นเนินการชะลอรถนะคะ ลูกระนาดใช่ไหมลูก
ครับ
หนูผ่านลูกระนาดได้เหรอ
ครับแม่
ครับลูกเก่งมากเลยครับลูกปั่นเข้าไปอยู่
บุญ
ในกระท่อมดีไหมเราจะได้ไปนอนในกระท่อมป่ะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างอ่ะลูก อุปกรณ์มีอะไรคะ
มีแว่นมีหมวกหนูมีหมวกกระโตมีแว่นหนู
แล้วหนูนั่งอะไรอยู่ตอนเนี้ย
นั่งอีบากครับ
ครับแล้วหนูใส่อะไรมาครับ
ใส่หมวกครับ
ใส่บูทไหม
ใส่ด้วยครับ
หรอแล้วใส่เสื้ออะไรเนี่ยครับ
เสื้อนักแข่ง
โอ้โหเสื้อนักแข่งเหรอลูก
แล้วก็น้าเราแข่งอีกกัน
โอเคครับพักก่อนเหรอครับ
อย่าเพิ่งหนูไม่ได้บอกหนูบอกว่าไปกี่กัน
อ๋อ อ๋อไปขี่ก่อนเก่งมากทำไมลูกชอบเหรอครับ
บุญ
โอเค
แต่พูดบุญได้แต่ไม่บุญ
แต่พูดบุญได้แต่ไม่บุญ
โอ้โหที่หนูเป็นรอย
แสดงว่าแรงเขาถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ
เอ๊ะหนูชนแล้วนะ
จะชนแม่ด้วยเหรอครับ
เอา
ไม่เอาถ้าชนแม่แม่ก็เจ็บสิครับ ไม่มีคุณหมอเลยที่นี่ช่วยด้วยช่วยด้วยน้องวินเทจชนแม่ กลับมาครับ กลับมาเร็วลูกเดี๋ยวตอนเย็นค่อยไปปั่น ไม่มีแดดก่อน
ขี่เร็ว เร็วแล้วแต่ เร็ว โอ้ย อะไรจะตามมาแล้วจะไปถึงก็ออกตามมา
กินปรับ
SCP โอ้ย SCP
ไปเร็วๆไปเร็วๆครับ
โอ้ย SCP
เอาเลี้ยวตรงเลี้ยวทำไมตรงไปเลย แม่ SB เดินตามไม่ทันแล้ว เดินตามไม่ทันเลยทำไมปั่นเร็วปั่นเร็วจังเลย ปั่นเร็วจังเลย เหนื่อยเลย ร้อนไหม
เดี๋ยวนะ
ร้อนไป
แม่แอบหนูอยู่ปุ่งเจ๊
เร็วปั่นขึ้นเนินได้หรือเปล่า โอ้ โอ้ปั่นขึ้นเนินได้ไหมเนี่ยเอ้า อ้าวปั่นไปไม่ได้เลยเหรอ ดูวิธีนะคะเขาจะไปกันยังไง อ๋อไม่ยอมลงเนินเลยจะปั่นเอง
โอ้ย ขอรู้ให้หน่อยดีเดี๋ยวรถชน
เสร็จหรือยังครับ
เดี๋ยวไปเล่นด้วยก่อนนะ
ปั่นในร่มได้นะ เหนื่อยไหมครับ
หน่อย
ไหนเหงื่อไหลเลยเหรอลูก ถ่ายรูปไหมครับ
จะดูหน่อยนะ
โอเคค่ะ
บน
เสียงรถเหรอครับ
กราฟจากรถนักแข่งมาอยู่ในตรงนั้น
อ๋อเสียงรถนักแข่งมันดังแบบไหนอะลูก
แม่นั้นอยู่ข้างนอก
เหรอไหนทำเสียงให้แม่ดูดิ
บน
โอ้โหรถนักแข่งเหรอครับ
ครับ
โอ้โหนักแข่งใส่บูทเหรอลูก อ้าวรถเป็นอะไรอะลูก อ้าว แสดงว่าอยากให้น้องวินเทจจอดแล้วครับ ดูสิ สนุกไหมครับ
ออกกำลังกายก่อนนะ
อ๋อออกกำลังกายก่อนนะ พูดไม่ชัดออกกำลังกาย exercise
เราเล่นก่อนนะ
ไป
หนูปักจิตละ
หนูจะพักหรือยัง
หนูปักแล้ว
พักแล้วบ๊ายบายบอกเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบายนะหนูขี่ก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วบอกยังไงบอกเพื่อนๆให้เพื่อนๆทำอะไรนะครับติดตามใช่ไหมครับ
บุญติดตามช่องวิเตปาโพด้วยนะคะ
อย่าลืมกดอะไรนะครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย
ส่งจุ๊บให้เพื่อนๆด้วย รักเพื่อนๆไหม
รัก บุญ บุญ บุญบุญ
ไปทางไหนครับ
ทางนี้ครับ
โอเค
นี่ไอตัวหมาที่มาคุย
ครับผม
จะคุณกันแล้วนะ
ไปได้ไหมลูกถีบเลยปั่นเลย
แม่หนูจะไปยังไง
ไป
หนูตามมา แม่ซีพีคุณก็จะตามมา
SCP-096 จะตามมา วินเดชว่าแม่เป็น SCP แม่เสียใจที่สุดเลย เดี๋ยวไปกินตับเด็กดีกว่า ไปกินตับเด็กปั่นจักรยานก่อนนะ
เดี๋ยวคุณ ก็จะนอนกัน แม่เราลงไปเล่นพี่บ่าวอยู่ตรงบนนอนก่อนนะแม่
ไปเชิญเชิญเชิญครับ
บน เอามาอยู่ไหนอะ มันต้องไหลแน่ๆเลยนะ
วินเทจจะปั่นจักรยานหรือจะขับวิบาก
ปั่นจักรยาน
เหรอครับตื่นนอนแล้วก็อยากปั่นจักรยานครับตอนนี้ ดูชุดสิครับแตกต่างกันกับชุดเมื่อเช้าไหม
หนูไม่ชอบชุดนี้
ไม่ชอบชุดนี้เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดได้ไหมครับ ครับเดี๋ยวน้องวินเทจไปเปลี่ยนชุดไป